วันนี้ฉันอยากจะมาพูดเกี่ยวกับ การที่ชีวิตของเราดูเหมือนเป็นเรื่องซับซ้อนเหลือเกิน ฉันแค่อยากจะถามว่า นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยหรือเปล่าที่อยากให้ชีวิตของเราซับซ้อนขนาดนี้ มีใครที่มั่นใจจะตอบว่าไม่นั่นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าแน่นอนเห็นไหม มีใครเห็นด้วยบ้างชีวิตของเราค่อนข้าง ซับซ้อนว่าไหมคนทั้งยุ่งทั้งเครียด ทุกวันนี้ความเครียดกลายเป็นธุรกิจที่มีมูลค่านับล้านเหรียญด้วยการพยายามสอน ให้เราสงบนิ่ง พระเยซูตรัสไว้ในยอห์นบทที่สิบข้อสิบฉันยกข้อนี้ขึ้นมาพูดหลายครั้งแต่ฉันอยากให้คุณเห็นขโมยนั้นย่อมมา เพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต เพื่อเขาจะได้ชีวิต เพื่อเขาจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์เต็มจนไหลล้นออกมา ฉันคิดว่าคงจะไม่เป็นไรถ้าฉันจะพูดว่าถ้าคุณไม่ตั้งใจว่าจะมีความสุขในชีวิตคุณก็จะไม่มีความสุขในชีวิตค่ะ เพราะว่า มารซาตานจะเอาสิ่งที่ฉันเรียกว่าตัวดูดความสุข มาตั้งอยู่ทั่วทุกที่ มันมีอยู่เต็มไปหมดเลยคนอื่นพยายามจะดูดความสุขไปจากคุณ ถ้าชีวิตเป็นเรื่องซับซ้อน ก็คงจะไม่มีความชื่นชมยินดีเพราะว่าความซับซ้อนจะทำลายความสุขไปหมด คือจริงๆแล้วชีวิตของเราต้องซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ามุมมองชีวิตของเราที่มันซับซ้อน ฉันยังจำได้ดีตอนที่ฉันทั้งบ่นโอดครวญไม่พอใจกับตารางงานของฉันไม่มีใครที่ไหนจะทำทั้งหมดนี้ได้หรอก ฉันยุ่งมากเหลือเกินคนอื่นเขาคาดหวังจากฉันมากเกินไปละโน่นนี่นั่นอีก แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ตรัสในใจฉันว่าเจ้าเป็นคนจัดตารางถ้าเจ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนซะ ฉะนั้นฉันจะพูดกับทุกคนวันนี้เหมือนกันคุณเองเป็นคนจัดตารางชีวิตคุณตอบรับทุกอย่างที่คุณพยายามจะทำถ้าคุณอยากเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเลยคุณเป็นคนเดียว ที่จะเปลี่ยนได้ พระเจ้าไม่ได้อยากให้เราใช้ชีวิตผ่านไปทุกวันที่ในที่สุดพอหมดวันนั้นคุณก็ทั้งเบลอ แล้วก็คิดไม่ออกว่ามีงานอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ช่างมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำในวันนั้นฉันรู้ว่าเราต่างก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันดังนั้น ฉันอยากจะมาคุยเรื่องไม่รู้สิฉันคิดว่ามันมีอยู่เจ็ดอย่างด้วยกัน เรามาดูกัน ฉันขอดูว่ามันมีกี่อย่าง หก หรือ แปด แปด อย่างในวันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน หวังว่าอย่างนั้น อย่างแรกที่ฉันอยากจะพูดก็คือ คุณจำเป็นต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อชีวิตของคุณ ชีวิตอาจจะเปลี่ยนไปได้ แต่ถ้ามันเปลี่ยนก็ดูเหมือนว่ามันจะมีแต่แย่ลงเรื่อยๆ ยิ่งเราเข้าใกล้ยุคสุดท้ายมากเท่าไหร่สถานการณ์โลกก็ยิ่งแย่ลงไปเท่านั้น ฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะดูแลเรา ฉันไม่คิดว่าเราจะต้องไปกลัวอะไร ฉันคิดว่ามันมีทั้งเวลาที่น่าตื่นเต้นและโอกาสที่ดีสำหรับผู้เชื่อที่จะนำแสงสว่างไปสู่ที่มืด แต่ฉันก็ยังเชื่อว่าเราจำเป็นจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนมุมมองในชีวิต พระคัมภีร์สอนเราว่าอย่าให้เราเป็นเหมือนคนในยุคนี้ เราจะไม่เป็นเหมือนคนอื่นในโลกนี้หรือถูกซื้อเข้าไปอยู่ในระบบของพวกเขา แต่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยการเปลี่ยนความคิดใหม่ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องฝึกคิดใหม่ ตั้งใจไว้เลยว่าคุณจะมีความสุขกับชีวิต และตั้งความคิดไว้ว่าทุกครั้งที่คุณทำอะไรสักอย่าง ฟังนะ ทุกครั้งที่คุณทำอะไรบางอย่าง และมันเริ่มทำให้คุณหงุดหงิด คุณจะต้องมาดูว่าจะทำยังไงให้มันง่ายขึ้น ได้ยินไหม ทุกครั้งที่คุณทำอะไรบางอย่าง และมันเริ่มทำให้คุณหงุดหงิด ให้คุณถามตัวเองดูว่า เอาละ ฉันจะทำให้มันง่ายขึ้นได้ยังไง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราทำให้มันง่ายแล้ว คุณก็จะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ สามีของฉันเก่งเรื่องนี้มาก เดฟเขาตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ให้อะไรมาทำให้เขาผิดหวัง มีวันหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็ไปเล่นกอล์ฟ พอเขาเล่นเสร็จอยู่ๆรถก็สตาร์ทไม่ติด และเขาอยู่ห่างจากที่บ้านค่อนข้างไกลนะ แล้วฉันถามว่าแล้วคุณจะทำยังไง เขาบอกว่าผมก็โทร เรามีที่หนึ่งที่เราโทรหาเขาได้แล้วเขาจะมาช่วยคุณ เขาตอบว่าผมโทรหาเขาแล้ว แต่รู้ไหมต้องใช้เวลาชั่วโมงนึงกว่าจะมาถึงที่นี่ และแน่นอนถ้าเป็นฉัน ฉันก็อาจจะพูดไปว่า ให้ใครก็ได้มารับฉันหน่อย ฉันนั่งรอที่นี่เป็นชั่วโมงไม่ไหวแน่ ขับรถมาที่นี่มารับฉันเลย แล้วฉันก็ถามว่าแล้วคุณจะทำอะไรล่ะ เขาบอกว่าผมก็คิดว่าจะอยู่ที่นี่อีกสักพักหาอะไรสนุกสนุกทำ เขาบอกว่าผมจะหิ้วถุงกอล์ฟออกมากลับเข้าไปในสนามใหม่ แล้วก็เล่นต่ออีกสักชั่วโมงหนึ่ง ซ้อมโน่นซ้อมนี่ไปอีกสักหน่อยนึง คือเราจะต้องเปลี่ยนตัวเอง ฉันหมายถึงเขาสตาร์ทรถไม่ได้ เขายังอยู่ที่ที่เขาอยู่ ดังนั้นเขาอาจจะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นง่ายๆ และพูดว่าเอาละตอนนี้เรายังต้องอยู่ที่นี่ ฉันจะหาวิธีที่จะมีความสุขกับตรงนี้ หรือเขาอาจจะทำให้สถานการณ์ของเขาที่แย่อยู่แล้ว กลับแย่ลงไปอีก ด้วยการรับมือแบบแย่ๆ ฉันคิดว่าคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่จนกว่าเราจะแก้ไขท่าทีตอบสนองของเรา ที่เราเป็นอยู่ เราฝึกตัวเองที่จะมีความสุขกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำตามนั้น ทุกอย่างของพระเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แผนการไถ่บาปนั้นเรียบง่ายจนคนที่มีปัญญาทั้งหลายกลับมองข้ามไป เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ง่ายมาก พระเจ้าทรงรักเรา เราเป็นคนบาปเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าเราขอพระองค์ ถ้าเราเชื่อในพระองค์ วางใจในพระองค์ และเชื่อว่าพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อบาปของเรา เราจะได้รับการยกบาปทั้งหมดของเรา และพระองค์จะเข้ามาสถิตอยู่ภายในเรา ชื่อของเราจะถูกบันทึกอยู่ในหนังสือพระเมสสโปดก และเมื่อการเดินทางในโลกนี้จบลงแล้ว เราก็จะกลับไปบนสวรรค์ไปอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าชั่วนิรันดร์ มีใครไม่อยากเป็นแบบนั้นบ้าง แต่คนเรามักจะทำอะไรให้มันซับซ้อน ศาสนาเป็นเรื่องที่ซับซ้อน พระเยซูไม่ได้ซับซ้อนเลย อาเมนไหม การอธิษฐานเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมาก ยากอบบทที่สี่ข้อสองกล่าวว่าท่านไม่มีเพราะท่านไม่ได้ขอ ความศรัทธานั้นเรียบง่าย ความเชื่อนั้นง่ายมาก ฉันทำไม่ได้แน่ แต่พระเจ้าทรงทำได้ เข้ามาหาพระองค์เหมือนเด็กเล็กๆ ปล่อยอดีตให้ผ่านไป ให้ชีวิตง่ายขึ้น อย่าลากเอาเรื่องไร้สาระจากเมื่อวานมาในวันนี้ด้วย สิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นก็มีแต่มันจะเป็นภาระหนักสำหรับวันนี้ ให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณ หรือคุณจะเลือกใช้ชีวิตไปพร้อมกับความโกรธและจมอยู่กับความทุกข์ แต่คุณเลือกได้ที่จะให้อภัย นั่นเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมาก เมื่อไหร่ที่คุณทำบาปหรือทำผิด คุณอาจจะรู้สึกแย่ไปตลอดสองอาทิตย์ คุณอาจจะเกลียดตัวเอง ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายตัวเองมากขึ้น เกลียดตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้สึกผิดมากขึ้น หรือคุณเลือกที่จะทำอะไรง่ายๆ สารภาพบาป รับการยกโทษจากพระเจ้า แล้วก็เดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป มาเถอะนาคุณอาจจะนั่งที่นี่ในวันนี้แล้วรู้สึกผิดกับสิ่งที่คุณทำลงไปเมื่อวานนี้ หรือคุณอาจจะพูดตอนนี้เลยว่า ฉันรับพระเมตตาของพระเจ้าตอนนี้ ฉันจะเลิกลงโทษตัวเองกับเรื่องที่ฉันไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ตอนนี้ฉันรับการยกโทษแล้วก็เดินหน้าต่อไป พระเยซูตรัสว่าผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้ท่านหายเหนื่อยเป็นสุข ง่ายๆแบบนั้นเลย เจ้าต้องการความช่วยเหลือเหรอ พระเยซูตรัสว่าจงมาหาเรา ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ว่าคุณจะเปลี่ยนมุมมองในชีวิตใหม่ ฉันเองได้เปลี่ยนมุมมองในชีวิตและวิธีการรับมือในชีวิตแต่งงานของฉัน ซึ่งมันก็ช่วยให้ชีวิตของฉันดีขึ้นมากเลย ฉันจะยกตัวอย่างให้เห็น ฉันอยากให้เดฟใส่เสื้อ คุณเห็นไหมขึ้นมาที่นี่เมื่อเช้าไหม เขาสวมเสื้อสีขาวพร้อมกับเสื้อกั๊ก และฉันชอบมาก ผู้ชายมักจะใส่แบบนี้กันสมัยนี้ ฉันว่ามันดูดีมาก ฉันก็เลยอยากจะให้เดฟ อยากจะให้เขาใส่แบบนั้นบ้าง นึกออกไหม แล้วเอ่อเขาก็ตอบกลับมาว่า อ๋อ ได้สิ ได้เลย ทั้งตัวฉันเอง แล้วก็ ลูกๆก็ไปซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเขา แล้วไมค์ก็ซื้อเสื้อกั๊กให้เป็นของขวัญวันเกิดเขา ดังนั้นเขาก็เลยมีเสื้อกั๊กสองตัวตอนนี้ เสื้อกั๊กสีดำกับสีเทา แล้วฉันก็ไปเลือกเสื้ออีกสองตัวที่มันจะเข้ากันกับเสื้อกั๊กนั่น ฉันตอบไปว่าอาทิตย์นี้เอาเสื้อกั๊กมาใส่ตอนเช้าวันศุกร์ด้วยนะ ตอนที่คุณจะขึ้นพูดมันคงจะดูดีมากเลย ฉันชอบมากๆ ต้องดูดีแน่ๆ ทีนี้พอเขาแต่งตัวออกมาในเช้าวันศุกร์ เขาแต่งตัวเสร็จเดินออกมาแล้วก็ใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมที่เขาเคยใส่ แล้วฉันก็เลยถามว่าเสื้อกั๊กคุณอะไรอยู่ไหน เขาบอกว่าผมไม่ชอบผมไม่ใส่หรอก เอาละสิ ตอนนี้ฉันก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะ มีใครเข้าใจที่ฉันกำลังพูดบ้าง แต่หลังจากที่ฉันเป็นแบบนั้นมาหลายครั้ง ฉันจะบอกให้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเลย ไม่มีความสุขเลยสักนิด คือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าฉันเองเป็นฝ่ายเริ่ม ฉันก็เริ่มด้วยการพูดว่า คุณหมายความว่ายังไงที่ไม่ชอบ แล้วเราจะซื้อมาทำไมถ้าคุณไม่ชอบอ่ะ คุณหมายความว่าคุณไม่คิดจะซื้ออย่างนั้นเหรอ ก็บอกว่าผมไม่ชอบที่เสื้อมันต้องห้อยออกมา ฉันบอกว่ามันก็ต้องเป็นแบบนั้นสิ งั้นผมจะเอาชายเสื้อสอดเข้าข้างใน อ้าว อย่างนั้นมันก็จะดูเชยสิ ถ้าเอาเข้าไปข้างในน่ะ คุณต้องปล่อยมันออกมาข้างนอก แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน เสร็จแล้วเขาก็ตอบมาว่า ผมไม่ชอบอ่ะ ผมไม่ใส่หรอก คือคุณรู้ไหม ฉันใช้ชีวิตมานานหลายต่อหลายปีพยายามที่จะเปลี่ยนเดฟ แต่ตอนนี้ฉันทำให้มันง่ายลง พอถึงจุดนั้นฉันก็แค่พูดว่าโอเค แล้วก็เดินออกมา ทางที่ง่ายที่สุดก็คือปล่อยให้เขาใส่อย่างที่เขาอยากจะใส่ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันอยากจะทำ ดังนั้นฉันก็เลยปล่อยให้เขาทำไป คือคุณทำให้ชีวิตคู่เป็นเรื่องง่ายได้เยอะเลย ถ้าเพียงแต่คุณเลิกพยายามไปควบคุมชีวิตใครๆเขา ฉันก็คิดซะว่าถ้าเขาไม่อยากแต่งตัวตามแฟชั่นก็เป็นเรื่องของเขา มีใครคิดว่าเดฟเขาจะดูดีมากถ้าเขาสวมเสื้อกั๊กบ้าง ช่วยหน่อยนะ แล้วฉันก็ได้รู้ว่าถ้าฉันอยู่เงียบๆสุดท้ายเขาก็จะหยิบมาใส่เองแหละ เอาล่ะฉันอยากจะเล่าเรื่องให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ ฉันจำไม่ได้แล้วว่าปัญหาพวกนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หลายอย่างที่เราต้องฝ่าฟันมาเราไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าทำไมเราถึงทำตัวแบบนั้น จากนั้นเมื่อเราเติบโตขึ้นในพระเจ้า และพระเจ้าทรงสำแดงให้เรารู้ เราก็ได้พูดว่าโอ้ฉันทำแบบนั้นเลยเหรอเวลาที่เจอกับปัญหา แล้วมันก็ทำให้มีแต่ความทุกข์ทรมาน ฉะนั้น ก็เหมือนว่าฉันตั้งใจไว้แล้ว ว่าจะให้เรื่องง่ายๆในชีวิตเป็นเรื่องซับซ้อน ฉันขอบคุณพระเจ้าที่ฉันเลิกนิสัยหลายอย่างนั้นมาได้แล้ว แต่ฉันยังมีนิสัยของการทำอะไรมากเกินไป เช่นสมมุติฉันจะทำอาหารฉันก็จะทำเยอะแยะไปหมด แล้วถ้าฉันชอบอะไรบางอย่างฉันก็จะซื้อมาทั้งสี่สี แล้ว ก็ไม่เคยใส่อีกสามสีนั่นเลยที่ฉันคิดว่ามันน่ารักมากตอนที่ซื้อมา สุดท้ายก็ต้องยกให้คนอื่นไปดังนั้น ฉันก็เลยฝึกตัวเอง ให้เป็นคนที่เรียบง่ายที่สุดแล้วฉันก็ต้องตั้งใจทำจริงๆฉันฝึกตัวเองมานานหลายปีแล้วดังนั้นฉันก็เลยประหลาดใจมากตอนที่ฉันรู้ตัวว่าตัวเองออกไปหาซื้อหนังสือเกี่ยวกับความเรียบง่ายซึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่เลย ดังนั้นฉันก็เลยเขียนขึ้นมาเล่มหนึ่ง หนึ่งร้อยวิธีทำชีวิตให้เรียบง่ายดังนั้นถ้าคุณกำลังอยากจะแก้ไขเรื่องนี้ โทรมาหาเรา แล้วก็สั่งได้เลยแต่ฉันจำได้เมื่อหลายปีที่แล้วเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นเมื่อสักสามสิบห้าปีที่แล้ว ก่อนที่ฉันจะเข้าถึงพระวจนะของพระเจ้า ฉันแค่นับถือศาสนาเท่านั้นฉันเป็นคนเคร่งศาสนามากก่อนที่ฉันจะมีความสัมพันธ์ กับพระเยซูจริงๆดังนั้น ในวันอาทิตย์หนึ่งหลังจากนมัสการเสร็จฉันก็พูดขึ้นโดยไม่ได้คิดมีใครเคยพูดออกมาโดยไม่คิดบ้าง ฉันพูดโดยไม่ทันคิดว่านี่ทำไมพวกคุณฉันพูดกับสามีภรรยาคู่หนึ่งทำไมพวกคุณไม่มาที่บ้านเราอาทิตย์หน้าหลังนมัสการล่ะ เราจะทำเบอร์เกอร์ย่างฮอทดอกกันนั่งที่สนามนอกบ้านแล้วก็สามัคคีธรรมกันด้วย หรืออาจจะเล่นเกมหรืออะไรก็ได้พวกเขาตอบว่าได้สิเราจะไปตอนนั้นมันรู้สึกดีมาก มันคงจะสนุกมาก แน่นอนแล้วฉันก็เริ่มเอามาคิดทบทวน แล้วก็เริ่มคิดว่าอย่างนั้นถ้าฉันชวนคนนี้แล้วก็ชวนคนนั้น แล้วเขาคงไม่พอใจแน่ถ้าฉันไม่ชวนคนโน้นด้วยเพราะฉะนั้นฉันชวนคนนี้ก็น่าจะชวนคนนั้นด้วยแล้วก็แน่นอนเขามีลูกๆแล้วถ้าฉันไม่ให้ลูกๆเข้ามาด้วยล่ะแต่ถ้าฉันให้ลูกๆเข้ามาด้วยอย่างนั้นเด็กๆก็ต้องมาด้วยเพราะฉะนั้นจากที่เชิญสี่คนในสัปดาห์เดียวก็กลายเป็นยี่สิบคน จากฮอทดอกก็กลายเป็นสเต็กที่ฉันจ่ายไม่ไหว แล้วก็ต้องทำสลัดมะเขือเทศซึ่งใช้เวลาทั้งวันมันฝรั่งก็ยังไม่ได้ซื้อตอนนี้ต้องทำสลัดมะเขือเทศแล้วก็ต้องทำเองด้วย จากนั้นแน่นอนสนามหญ้าก็ดูไม่สวยฉะนั้นเราก็ต้องปลูกดอกไม้ แล้วก็ทาสีเตาปิ้งบาร์บีคิว เพราะว่าตอนนี้ถ้าพวกเขามาถึงแน่นอนฉันต้องทำให้เขาประทับใจทุกอย่างต้องพร้อมเรียบร้อย ดังนั้นฉันก็เลยใช้เวลาทั้งสัปดาห์ทำความสะอาดขัดทุกอย่างแล้วพอพวกเขามาถึงฉันก็ไม่ชอบพวกเขาแล้ว ฉันก็ไม่อยากให้เขามาแล้วฉันแทบจะรอให้เขากลับไม่ไหวเลยอะแล้วยังไงอีกฉันก็โกรธเดฟเพราะว่าเขาออกไปเล่นกอล์ฟแทนที่เขาจะมาช่วยฉันเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับงานปาร์ตี้ที่จะมีวันอาทิตย์เนี่ย ที่คุณหัวเราะเพราะว่าคุณเข้าใจดีเลยใช่ไหม เอาล่ะฉันอยากจะบอกว่าฉันทำอะไรพลาดไป อย่างแรกเลยคือฉันอยากให้คนอื่นประทับใจ กับบ้านของฉัน กับเมนูอาหาร ฉันอยากให้เขาประทับใจ ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยการที่พยายามทำให้คนอื่นประทับใจมันก็จะยิ่งทำให้ทุกอย่างวุ่นวาย รู้ไหมทางเดียวที่คุณจะกำจัดความซับซ้อนในชีวิตไปได้คือ การเป็น ตัวของตัวเองให้มากที่สุด และใช้ชีวิตให้เป็นที่ประทับใจพระเจ้าพระเจ้าเท่านั้น แล้วก็อย่ากังวลมากเกินไป ว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไง ฉันเคยกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไง นั่นเป็นความผิดพลาดอย่างที่สองของฉัน ฉันทำสิ่งที่เกินตัวที่ฉันทำไม่ไหว ฉันจ่ายค่าสเต็กไม่ไหวเราอยู่ในช่วงที่ต้องจำกัดงบมากๆจริงๆเราต้องอาศัยความเชื่อในพระเจ้าที่จะช่วยจ่ายบิลของแต่ละเดือนแต่ตอนนี้ฉันเองกำลังจะซื้อสเต็กให้กับคนที่ตอนแรกเขาไม่ได้อยากมางานปาร์ตี้ของฉัน และที่ฉันชวนเขามาก็เพราะว่าเขาอาจจะคิดมากว่าฉันไม่ชวนเขามีใครเข้าใจที่ฉันพูดบ้าง ฉันเชิญคนมามากเกินไปจนไม่มีความสุขกับงานปาร์ตี้ฉันเชิญเข้ามาด้วยเหตุผลที่ไม่ถูกต้อง ฉันทำให้ตัวเองเหนื่อยกับงานที่หนักเกินไปทำสิ่งที่ฉันไม่จำเป็นต้องทำเลยด้วยซ้ำแล้วก็ตำหนิเดฟที่เขาไม่มาช่วยฉันเพื่อระบายความกดดันที่ฉันเป็นคนสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดสุดท้ายผลที่ออกมาก็คือฉันไม่มีความสุขตลอดทั้งสัปดาห์คำตอบก็คือฉันน่าจะทำให้ชีวิตเรียบง่ายกว่านี้ ฉันน่าจะทำให้เป็นแบบที่ว่าเฮ้ยอาทิตย์หน้าคุณมาเที่ยวบ้านฉันไหม ฉันจะทำเบอร์เกอร์ย่างฮอทดอกแล้วฉันจะทำชาเย็นแล้วเรานั่งสนามหน้าบ้านสามัคคีทำด้วยกันมันคงจะดีมากเลย แต่ไม่ฉันกลับทำให้มันซับซ้อน ดังนั้นฉันขอหนุนใจให้คุณพิจารณาบางอย่างในชีวิตของคุณจริงๆแล้วคุณน่าจะใช้เวลา อาจจะไม่เกินวันจันทร์ ใช้เวลากับตัวเอง นั่งลงแล้วคิดถึงชีวิตของคุณว่าคุณมองสิ่งต่างๆยังไง แล้ว อะไรที่ทำให้คุณเครียดมากๆอะไรที่ทำให้คุณฟุ้งซ่านถามตัวเองก่อนว่าถามตัวเองว่าฉันกำลังทำอะไรที่ไม่ได้ทำให้เกิดผลดีเลยในชีวิตนี้ที่ทำให้ฉันฟุ้งซ่านตลอดเวลาที่ฉันไม่ควรทำอีกต่อไป มีอะไรบ้างที่ฉันทำลงไปด้วยวัตถุประสงค์ที่ผิดผิด ฉันทำไปเพราะ คนอื่นๆคิดว่าฉันควรทำและฉันก็ไม่รู้สึกว่าพระเจ้าอยากให้ฉันทำเลยแต่ที่ฉันทำเพราะว่าฉันอยากให้เขาพอใจ ฉันทำอะไรแบบนั้นไปมากเท่าไหร่แล้วหยิบกรรไกรตัดกิ่งของคุณขึ้นมาแล้วก็เริ่มตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปไม่นานนักมันก็จะเหลือแต่งานที่จำเป็นในตารางเวลาของคุณ ฝึกปฏิเสธอะไรบางอย่างให้เรากล้าหาญอย่าใช้ชีวิตด้วยความกังวลกับคนอื่นว่าเขาจะคิดยังไงมีชีวิตต่อหน้าพระเจ้าใช้ชีวิตให้พระองค์พอพระทัยฉันบอกได้เลยว่าพระองค์จะไม่ปลื้มใจเลยเวลาที่เรารนไปทั่ว ฟุ้งซ่านตลอดเวลาเวลาที่คุณฟุ้งซ่านตลอดเวลาแล้วคุณก็จะโมโหสุดท้ายก็จบลงที่ไปตำหนิคนอื่นคุณไม่เข้าใจหรอกว่าคนอื่นเขาคาดหวังจะให้คุณทำทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ โอ้พระเจ้าพระองค์ต้องทำอะไรสักอย่างฉันอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เอาละถ้าคุณได้ร้องทูลพระเจ้าแบบนั้นเราก็จะเชื่อว่าพระองค์ตรัสกับคุณผ่านทางฉันวันนี้แล้วบอกว่าจะต้องทำยังไงบ้าง อาเมนไหม ฉันยุ่งกว่าปกติเมื่อช่วงที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นฉันได้จัดการประชุมใหญ่แบบนี้ถึงสามครั้งในช่วงห้าสัปดาห์ที่ผ่านมาและและมีหลายอย่างเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นฉันเลยจะไปเร็วกว่าที่ควรจะเป็นเล็กน้อยเมื่อไรที่คุณไปเร็วเกินควรแล้วก็สุดท้ายจะจบลงที่การทำอะไรไร้สาระ ทีนี้มีวันหนึ่งเมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาฉันกำลังเตรียมตัวจะออกจากบ้าน นึกออกไหมเวลาที่เรารีบเราจะลืมโน่นนี่นั่นคุณเดินเข้าไปหยิบแว่นกันแดดแล้วก็กลับไปเอานู่นเอานี่อีกและสุดท้ายที่ทำก็คือพาหมาออกไปนอกบ้านให้มันอึเรียบร้อยเข้ามาข้างในและฉันต้องการให้รางวัลมันฉันก็เลยไปหยิบอาหารสุนัขมาใส่ปากฉันแทนที่จะใส่ปากมัน ฉันคิดในใจเลยว่ามันจะต้องไม่เป็นแบบนี้อีก วันถัดมาฉันคิดว่าจะโยนชุดชั้นในลงในตะกร้าผ้าสกปรกแต่ฉันกลับโยนไปในถังขยะแทน ยังมีอีกวันหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันขึ้นรถ ฉันถือกระเป๋าเงินในแขนฉันแต่งตัวเรียบร้อยขอบคุณพระเจ้าฉันกลับเอาชุดนอนมาพาดไว้แขนอีกข้างหนึ่ง ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องฟังคำสอนวันนี้ฉันจะเทศให้ตัวเองฟังเพราะว่าฉันจำเป็นต้องได้ฟังจริงๆ ฉันพูดจริงนะ ความเรียบง่ายเป็นสิ่งที่สวยงามมาก สวยงามจริงๆ และคุณรู้ไหมเมื่อไหร่ที่คุณกลับไปย้อนมองดูสิ่งที่สำคัญกับคุณมากที่สุด มันไม่ใช่การเดินทางพักผ่อนวันหยุดที่คุณทำให้ตัวเองเป็นหนี้ ที่คุณไปทำกิจกรรมมากมายและพอกลับมาคุณก็มาโอดครวญอีกสามสัปดาห์ว่าคุณเหนื่อยแค่ไหนจากการไปเที่ยวในช่วงวันหยุด <laughs> ที่คุณไม่รู้สึกสนุกด้วยเลยนอกจากนั้นคุณยังต้องมานั่งผ่อนหนี้ที่คุณไปเที่ยวมาอีกต่างหาก <laughs> แต่สิ่งที่คุณจำได้ดีที่สุดเป็นเรื่องที่ เรียบง่ายที่สุด เรื่องบางเรื่องที่หลานของคุณพูดกับคุณที่ทำให้คุณหัวเราะเสียงดังนานสิบนาที หรือบางอย่างที่ สิ่งดีๆที่หลานของคุณ ทำให้คุณจนคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษ เรื่องที่เรียบง่ายมักจะเป็นเรื่องที่มีความหมายมากที่สุดสำหรับเรา และด้วยความพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข เราก็เลยพยายามให้ตัวเองวุ่นวายและพยายามทำทั้งที่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเลยฉันคิดว่าชีวิตคนเราช่างเป็นเรื่องตลก ฉันอาจจะตลกกว่าเรื่องอื่นๆที่คุณต้องเสียเงินให้ ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าฉันพูดเรื่องที่เป็นความจริงในชีวิตประจำวัน อาเมนไหม เห็นไหมฉันคิดว่ามันน่าประหลาดใจมากที่เราไปโบสถ์แล้วพระเจ้าก็อยากให้เราหัวเราะ ฉันอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าฉันไปโบสถ์มานานหลายปีแล้วที่ที่ฉันไปมันไม่มีเสียงหัวเราะเลย ไม่มีเสียงหัวเราะเลยสักนิด และพอฉันเริ่มเทศนาสั่งสอน ฉันหมายถึงปกติแล้วฉันไม่ใช่คนตลกอะไรมากมาย แล้วฉันก็แปลกใจที่คนฟังมักจะหัวเราะ ซึ่งฉันบอกได้เลยว่าฉันรู้ว่าพระเจ้าอยากให้เราหัวเราะ พระองค์อยากให้เรามีความสุขในชีวิต และพระองค์อยากให้เราหัวเราะมากขึ้นกว่านี้ พระองค์ไม่ได้อยากให้เราผ่านเรื่องนี้ไปด้วยความเครียดแบบเบลอๆ มีแต่ความผิดหวังฟุ้งซ่าน คิดว่าเราจะผ่านวันนี้ไปไม่ได้แน่ๆ ฉันไม่อยากจะอยู่แบบนั้นอีกต่อไป ฉันเฝ้าอธิษฐานขอให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงให้สถานการณ์รอบตัวฉันเปลี่ยนเมื่อประมาณสามปีที่แล้วฉันก็ได้รับคำตอบว่ามันไม่เปลี่ยนแน่ฉันเปลี่ยนเองดีกว่า ใช่ไหมมีใครเข้าใจบ้าง อย่างที่สองที่จะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นก็คือ การตั้งเป้าไปที่เรื่องหลัก มีเรื่องหลักๆอยู่ สองสาม เรื่องที่คนเราควรจะให้ความสำคัญ ฉันรู้ว่าเรื่องหลักของฉันคืออะไร อันดับที่หนึ่งพระเจ้า อันดับที่สอง สามีของฉัน ลูกของฉัน หลานของฉัน อันดับที่สามงานพันธกิจ ที่พระเจ้าทรงอวยพรให้ฉันได้มีส่วนร่วมด้วย ดังนั้นการที่ฉันตั้งเป้าไปที่เรื่องสำคัญเหล่านี้ได้ ฉันต้องรู้จักปฏิเสธ อีกหลายอย่างซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบ แต่พระเจ้าทรงพอพระทัย แล้วเมื่อไหร่ที่คุณทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยอยู่เสมอแทนที่จะเป็นคนอื่นทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไป ให้คุณตั้งเป้า ไปที่เรื่องหลัก สดุดี ยี่สิบเจ็ด ข้อ สี่ เป็นข้อที่พลิกชีวิตสำหรับฉันเลย ฉันหมายความอย่างนั้นจริงๆ เราต่างก็มีบางอย่างในชีวิตที่เรากล้าพูดว่า ตอนนั้นแหละที่เป็นจุดจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนชีวิต จุดเปลี่ยนชีวิตของฉัน มาดูสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สี่ สิ่งหนึ่ง ยังไงก็ตามคำนี้มีความหมายง่ายๆคือหนึ่ง ข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้าซึ่งข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหาเสมอ คือที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าในการทรงสถิตของพระองค์ตลอดวันเวลาชั่วชีวิตของข้าพเจ้าเพื่อจะดูความงามของพระเจ้าแรงดึงดูดที่หอมหวาน ความงามที่สดใสและเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์ มีหลายคำเลยฉันก็เลยจะท่องให้ฟังข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้าซึ่งข้าพเจ้าจะสาะแสวงหาเสมอคือที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าตลอดวันเวลาชั่วชีวิตของข้าพเจ้า สิ่งหนึ่ง ที่พระเจ้าบอกกับมาธาที่เธอยังขาดอยู่ที่มารีมีก็คือ มารีให้พระองค์มาเป็นอันดับแรก พระองค์ตรัสว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากซึ่งฉันก็กำลังจะบอกกับคุณตอนนี้ว่าถ้าคุณไม่แบ่งเวลาในตารางให้พระเจ้าเลยอย่างนั้นคุณก็คงไม่มีความสุขและสันติสุขทุกอย่างในชีวิตของคุณจะไม่เข้าที่เข้าทาง และพระเจ้าจะไม่ให้มันสมเหตุสมผลเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่หวงแหนและพระองค์ทรงหวงแหนทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากจนไม่มีที่เหลือไว้สำหรับพระองค์เลย เลิกพยายามปรับพระเจ้าให้เข้ากับตารางงานของคุณเถอะแต่ปรับตารางงานของคุณให้เข้ากับพระเจ้า อาเมนไหม ให้พระองค์มาก่อน ให้พระองค์เป็นอันดับแรกก่อนสิ่งอื่นใด จงแสวงหา แผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้คุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มันช่างซับซ้อนเหลือเกิน วันนี้จะเป็นวันที่คุณจะทำให้มันง่ายขึ้น มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขถ้าคุณเข้าหาพระเจ้าพระองค์จะทรงสำแดงให้คุณเห็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น
หนังสือให้รางวัลตัวเองด้วยการยกโทษ จอยซ์ ไมเออร์ จะช่วยให้คุณเรียนรู้จักวิธีควบคุมตัวเองผ่านทางการยกโทษ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด แปด หนึ่ง หรือที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจ เอ็ม เอ็ม ไทยแลนด์ หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด แปด หนึ่ง
คุณมีความหมายกับพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์ มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ เจ เอ็ม เอ็ม ไทยแลนด์ ดอท เน็ต ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์